เคยมีสักวูบหนึ่งไหมครับ ที่คุณนั่งมองกระจก แล้วเกิดคำถามประหลาดขึ้นมาในใจว่า คนที่อยู่ในกระจกนั้นคือใครกันแน่ หรือบางครั้งที่เรากำลังโกรธใครสักคนจนตัวสั่น พอเวลาผ่านไป เรากลับมานั่งขำตัวเองว่า วันนั้นเราบ้าบอไปกับเรื่องสมมุติพวกนั้นได้ยังไง เหมือนเรากำลังเล่นเกมเกมหนึ่งที่สมจริงมากๆ สมจริงจนเราลืมไปว่า เรากำลังเล่นเกมอยู่ โลกที่เราเห็น สัมผัส และยึดถืออยู่นี้ แท้จริงแล้วอาจจะเป็นแค่ฉากละครฉากใหญ่ที่ซ่อนความจริงบางอย่างไว้เบื้องหลัง สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่พื้นที่แห่งความสบายใจ ในรายการพอดแคสต์จากช่องเล่าธรรมนำทางครับ เจตนารมณ์ของผมคือการพาเพื่อนๆทุกท่านร่วมเดินทางสำรวจแผนที่แห่งจิตวิญญาณ นำเอาคำสอนอันล้ำค่าของพระพุทธองค์ ที่หลายคนอาจมองว่ายากหรือไกลตัวให้เป็นเรื่องที่เข้าใจง่าย และที่สำคัญคือนำไปใช้ดับทุกข์ในใจได้จริงทันทีที่ฟังจบครับ วันนี้ผมจะพาทุกท่านไปถอดรหัสความลับของจักรวาลทางจิตใจ ผ่านหัวข้อที่สำคัญที่สุดเรื่องหนึ่งในพุทธศาสนา นั่นคือเรื่องของความจริงสามระดับ และปลายทางสูงสุดที่เรียกว่านิพพาน เราจะมาค่อยๆแกะปมกันครับ ว่าทำไมเราถึงทุกข์ ทำไมเราถึงยึดติด แล้วเราจะตื่นจากความฝันนี้ได้อย่างไร รับรองว่าเมื่อฟังจบ มุมมองที่คุณมีต่อโลกใบเดิม จะเปลี่ยนไปตลอดกาล พร้อมที่จะออกเดินทางไปกับผมหรือยังครับ ถ้าพร้อมแล้ว หายใจเข้าลึกๆ ผ่อนคลายหัวไหล่ แล้วเรามาเปิดม่านฉากแรกกันเลยครับ
ด่านแรกที่เราต้องทำความรู้จักคือสิ่งที่เรียกว่า สมมุติสัจจะครับ คำว่าสมมุติในภาษาไทย เราอาจจะแปลว่า เรื่องไม่จริง หรือเรื่องแต่งใช่ไหมครับ แต่ในทางธรรม สมมุติสัจจะไม่ได้แปลว่าโกหกนะครับ แต่มันคือความจริงระดับที่มนุษย์ตกลงกัน ลองจินตนาการดูนะครับ สมมุติผมหยิบกระดาษแผ่นหนึ่งขึ้นมา พิมพ์ลายสวยๆลงไป แล้วเราทุกคนในสังคมก็ตกลงกันว่า กระดาษใบนี้มีค่า หนึ่งพัน บาทนะ เอาไปแลกข้าวได้ แลกเสื้อผ้าได้ ถามว่าถ้าเราเอาไปให้ลิงดู ลิงจะเห็นเป็นเงิน หนึ่งพัน บาทไหมครับ เปล่าเลยครับ ลิงเห็นแค่กระดาษ นี่แหละครับคือความจริง แต่สำหรับมนุษย์ค่าของเงินคือสมมุติสัจจะ คือความจริงที่ใช้ได้จริงในโลกสมมุติ เพื่อให้สังคมดำเนินไปได้ หรือคำว่า พ่อ แม่ ลูก เจ้านาย ลูกน้อง สิ่งเหล่านี้คือตำแหน่งหน้าที่ในละครชีวิตครับ เราต้องมีชื่อเรียกเพื่อให้สื่อสารกันรู้เรื่อง เพื่อแบ่งหน้าที่กัน ปัญหาไม่ได้อยู่ที่ตัวสมมุติครับ ปัญหาอยู่ที่เราอินกับบทเกินไป ลองนึกภาพนักแสดงฮอลลีวูดที่รับบทเป็นตัวร้ายสิครับ เขาแสดงเก่งมากในฉาก แต่พอผู้กำกับสั่ง คัท เขาถอดชุด ถอดหัวโขน เขาก็กลับเป็นคนธรรมดา ไม่ได้แบกความเกลียดชังจากในฉากออกมาด้วย แต่ชีวิตจริงของเรา เราลืมสั่งคัดครับ เราแบกคำว่าฉันเป็นหัวหน้ากลับไปที่บ้าน เราแบกคำว่าฉันเป็นคนเก่งไปข่มคนอื่น เราเอาสมมุติมาทับถมใจตัวเองจนหนักอึ้ง ทั้งๆที่จริงๆแล้ว มันเป็นแค่กติกาชั่วคราวของโลกใบนี้เท่านั้นเอง ดังนั้นการเข้าใจสมมุติสัจจะไม่ใช่ให้เราปฏิเสธโลกนะครับ แต่ให้เรารู้ทันว่า อ๋อ นี่คือเรื่องสมมุติ ใช้มันให้เป็น แต่อย่าเอามันมาเป็นเจ้านายของใจ แล้วถ้าถอดสมมุติออกล่ะ ถ้าลอกป้ายชื่อ ลอกยศถาบรรดาศักดิ์ออก ข้างในนั้นเหลืออะไร นั่นแหละครับ คือประตูสู่ความจริงขั้นต่อไป
เมื่อเราวางป้ายสมมุติลง เราจะก้าวเข้าสู่แดนแห่งปรมัตถสัจจะ หรือธรรมสัจจะครับ นี่คือความจริงแท้ๆตามธรรมชาติที่ไม่ขึ้นอยู่กับว่ามนุษย์จะตกลงกันว่ายังไง ไม่ว่าจะเป็นคนไทยฝรั่ง หรือแม้แต่สัตว์เดรัจฉาน ก็อยู่ภายใต้กฎนี้เหมือนกันครับ เพื่อให้เห็นภาพชัดเจนที่สุด ผมขอยกตัวอย่างคลาสสิกเรื่องรถยนต์ครับ เวลาเราชี้ไปที่วัตถุคันใหญ่ ๆ ที่จอดอยู่หน้าบ้าน เราเรียกว่ารถใช่ไหมครับ นั่นคือสมมุติ แต่ถ้าวันหนึ่งเราลองเล่นซนเป็นช่างรื้อถอน เราถอดล้อออกมาวางกองหนึ่ง ถอดประตูออกมา ถอดเครื่องยนต์ ถอดพวงมาลัย แยกชิ้นส่วนทุกอย่างออกมากองรวมกันที่พื้น ผมถามคุณผู้ฟังว่า ณกองอะไหล่นั้น รถหายไปไหนครับ หายไปแล้ว ทั้งที่อะไหล่ทุกชิ้นยังอยู่ครบ แต่คำว่ารถหายไปทันทีที่องค์ประกอบถูกแยกออกจากกัน ตัวเราก็เหมือนกันครับ ในทางปรมัตถ์ไม่มีสิ่งที่เรียกว่า นายกหรือนางสาวขอ มีเพียงแค่การทำงานร่วมกันขององค์ประกอบห้าอย่าง ที่เราเรียกว่า ขันธ์ห้า หรือถ้าจะย่อลงมาให้เหลือแค่สภาวะล้วนๆ ก็มีแค่สี่อย่าง คือจิต เจตสิก รูป และนิพพาน สิ่งที่เรียกว่าตัวเราคือก้อนรูป ร่างกายที่เคลื่อนไหวได้ มีความรู้สึกสุขทุกข์ที่เรียกว่าเวทนา มีความจำได้หมายรู้ที่เรียกว่าสัญญา มีความคิดปรุงแต่งที่เรียกว่าสังขาร และมีตัวรับรู้ข้อมูลที่เรียกว่าวิญญาณ ปรมัตถสัจจะ คือการมองเห็นสภาวะเหล่านี้ทำงานครับ เวลาโกรธ ไม่ใช่ฉันโกรธ แต่คือสภาวะโทสะ เจตสิกกำลังเกิดขึ้น แล้วจิตก็ไปรับรู้ความรู้สึกนั้น เวลาปวดขา ไม่ใช่ขาฉันเจ็บ แต่คือธาตุดิน น้ำลมไฟในร่างกายมันแปรปรวน รูป แล้วจิตก็ไปรับรู้ความรู้สึกนั้น ฟังดูเหมือนเรากำลังแยกส่วนตัวเองเป็นหุ่นยนต์ใช่ไหมครับ แต่เชื่อไหมครับว่า การมองเห็นแบบนี้แหละ คือกุญแจดอกแรก ที่จะไขโซ่ตรวนแห่งความทุกข์ เพราะเมื่อมันไม่ใช่ของฉันจริงๆ เราจะไปแบกมันให้หนักทำไมล่ะครับ แต่เดี๋ยวก่อนครับ การเห็นแค่ปรมัตถ์ยังไม่ใช่ปลายทางสุดท้าย เพราะแม้แต่ขันธ์ห้าหรือจิต เจตสิก รูป มันก็ยังมีการเกิด ดับ และเปลี่ยนแปลง แล้วอะไรล่ะ ที่ไม่เกิด ไม่ดับ และเป็นอิสระอย่างแท้จริง ในตอนหน้า ผมจะพาทุกท่านไปสัมผัสกับความจริงที่อยู่เหนือโลก ความจริงที่เรียกว่า วิมุตติ และนิพพาน เมื่อเราสวมแว่นตาเอ็กซเรย์มองทะลุสมมุติจนเห็นปรมัตถ์บ่อยเข้า สิ่งมหัศจรรย์จะเริ่มเกิดขึ้นครับ มันเหมือนกับเวลาเราดูหนังผีครับ ตอนแรกเรากลัวมาก ผีโผล่มาทีไรสะดุ้งสุดตัว แต่พอเราดูเบื้องหลังการถ่ายทำเราเห็นว่าผีตัวนั้นคือพี่ช่างไฟที่หน้าตาใจดีคนหนึ่งที่ถูกจับมาทาสีหน้าเละๆ พอเรากลับไปดูหนังเรื่องเดิมอีกรอบ ความกลัวหายไปไหนครับ มันหายไปเลย ไม่ใช่เพราะผีในหนังหายไปนะครับ ผียังโผล่มาเหมือนเดิม เสียงดนตรียังหลอนเหมือนเดิม แต่ความยึดถือของเราต่างหากที่เปลี่ยนไป เราไม่หลงเชื่ออีกแล้วว่านั่นคือผีจริง เราเห็นความจริงว่ามันคือการแสดง ในทางธรรมก็เช่นกันครับ เมื่อปัญญาของเราแก่กล้าพอ เราจะเห็นความโกรธ ความโลภ หรือความทุกข์เป็นเหมือนตัวละครผีที่ถูกปรุงแต่งขึ้นมา เราจะเห็นไตรลักษณ์ครับ คือเห็นว่าเจ้าความโกรธเนี่ยมันไม่เที่ยง อนิจจัง เดี๋ยวมาเดี๋ยวก็ไป มันทนอยู่ในสภาพเดิมไม่ได้ ทุกขัง และที่สำคัญมันไม่ใช่ของเรา มันบังคับไม่ได้ อนัตตา พอมองเห็นแบบนี้ซ้ำๆ จิตมันจะเกิดอาการเบื่อหน่ายครับ ไม่ได้เบื่อแบบเซ็งโลกนะครับ แต่เบื่อหน่ายในความหลงผิด เหมือนผู้ใหญ่ที่เบื่อเล่นขายของ จิตจะเริ่มคลายความกำมือที่กำแน่น คลายความยึดติดในขันธ์ห้าออกทีละนิ้ว ทีละนิ้ว จนนำไปสู่ความจริงระดับที่สามที่เราเรียกว่า ความจริงวิมุตติครับ มันไม่ใช่แค่การรู้จำจากตำรานะครับ แต่มันคือการรู้แจ้งจากข้างใน เหมือนคนที่อ่านคู่มือว่ายน้ำจนจำได้ทุกบรรทัด กับคนที่กระโดดลงน้ำแล้วว่ายเป็นจริง ๆ ความรู้สึกมันคนละเรื่องกันเลยครับ และสภาวะที่ว่ายน้ำเป็น ลอยตัวอยู่เหนือกระแสน้ำเชี่ยวได้นี่แหละครับ คือจุดเริ่มต้นของอิสรภาพที่แท้จริง
มาถึงตรงนี้หลายท่านอาจสงสัยว่า แล้วพอเราถอดถอนสมมุติได้ พอเราเห็นปรมัตถ์คือความจริงแท้แล้ว มันจะเกิดอะไรขึ้นต่อ คำตอบคือ มันจะเกิดกระบวนการทางธรรมชาติของจิตครับ ที่เรียกว่านิพพิทา หรือความเบื่อหน่าย ไม่ได้เบื่อแบบเซ็งโลกนะครับ แต่เบื่อเหมือนผู้ใหญ่ที่เบื่อของเล่น เบื่อที่จะแบก เมื่อเห็นความจริงว่ากายและใจนี้มันไม่เที่ยง อนิจจัง มันทนยาก ทุกขัง และบังคับไม่ได้ อนัตตา จิตมันจะเริ่มคลายกำหนัด วิราคะครับ คือมันจะค่อยๆ คลายมือที่กำแน่นออก คลายความอยากได้ คลายความยึดถือ และวินาทีที่มือคลายออกจนสุดนั่นแหละครับ คือสภาวะที่เรียกว่า วิมุตติ วิมุตติแปลตรงตัวว่า ความหลุดพ้นครับ เป็นภาวะที่จิตเป็นอิสระจากกิเลสเครื่องร้อยรัดทั้งปวง ไม่ใช่ความจริงชนิดใหม่ที่ต้องท่องจำ แต่เป็นผลลัพธ์สูงสุดของการเข้าใจความจริง ปรมัตถ์อย่างแจ่มแจ้ง เปรียบเหมือนนกที่ถูกขังในกรงทองมานาน กรงทองคือสมมุติที่สวยงาม แต่วันหนึ่ง นกตัวนั้นเกิดปัญญาเห็นว่า กรงนี้คับแคบและไม่ใช่ที่ของเรา นกจึงตัดสินใจบินลอดช่องประตูออกไป นิสสรณวิมุตติ การพ้นด้วยการออกไป วินาทีที่นกถลาร่อนลมขึ้นสู่ท้องฟ้า นกตัวนั้นไม่ต้องถามหาความหมายของอิสรภาพอีกแล้ว เพราะมันเป็นอิสรภาพนั้นไปแล้ว ในทางธรรมท่านแบ่งความหลุดพ้นนี้ไว้สองด้านใหญ่ ๆ ครับ คือเจโตวิมุตติ ความหลุดพ้นของใจ คือใจมันนิ่ง สงบ มีพลังสมาธิ จนกิเลสเข้ามารบกวนไม่ได้ ปัญญาวิมุตติ คือความหลุดพ้นด้วยปัญญา คือรู้แจ้งเห็นจริง จนกิเลสถูกตัดขาด ไม่มีทางงอกขึ้นมาได้อีก สภาวะวิมุตตินี้แหละครับ คือประตูบานสุดท้ายที่จะเปิดไปสู่ความสงบเย็นถาวร ที่เราเรียกว่านิพพาน ซึ่งนิพพานนี้ก็จัดเป็นปรมัตถธรรมที่เป็นเป้าหมายปลายทางของการเดินทางครั้งนี้ครับ เดี๋ยวในตอนหน้าเราจะไปเจาะลึกกันว่า แล้วนิพพานหรือความดับเย็นเนี่ย หน้าตามันเป็นยังไง และมันดับอะไรบ้าง
เมื่อกี้เราพูดถึงวิมุตติหรือความหลุดพ้นไปแล้ว ปลายทางของความหลุดพ้นนั้นคือสภาวะธรรมที่เรียกว่านิพพานครับ ข้อมูลที่เรามักได้ยินกันมา นิพพานคือเหมืองแก้วหรือการสูญสิ้น แต่ในทางปรมัตถสัจจะความจริงสูงสุด นิพพานมีความหมายที่ลึกซึ้งกว่านั้นมากครับ นิพพานจัดเป็นปรมัตถธรรมที่ สี่ ต่อจากจิต เจตสิก รูป แต่ความพิเศษของนิพพานคือ มันเป็นอสังขตธรรมคำนี้สำคัญมากครับ อสังขตะแปลว่า ธรรมที่ไม่ถูกปรุงแต่ง โลกที่เราอยู่ ร่างกาย ความคิด ความรู้สึก ทุกอย่างล้วนเกิดจากเหตุปัจจัยปรุงแต่ง มีเกิด มีดับ วนเวียนอยู่แบบนั้น แต่นิพพานคือธรรมชาติหนึ่งเดียวที่ไม่มีการเกิด จึงไม่มีการตาย ท่านจึงเรียกว่าเป็นอมตะครับ ลองจินตนาการถึงไฟนะครับ ไฟจะติดได้ต้องมีเชื้อเพลิง ฟืน น้ำมัน และมีออกซิเจนมาปรุงแต่งกัน ชีวิตของเราก็เหมือนกองไฟครับ เชื้อเพลิงคือกิเลส คือตัณหาที่คอยเผาใจให้ร้อนรุ่ม นิพพานคือสภาวะที่เชื้อเพลิงนั้นหมดไปหรือดับสนิท เมื่อไฟดับ ถามว่าไฟหายไปไหนครับ ทิศเหนือ ทิศใต้ หาไม่เจอใช่ไหมครับ เพราะมันแค่สิ้นสภาพของความร้อน กลับคืนสู่ความเย็นสงบ นั่นแหละครับ คือสภาวะของสันติ หรือความสงบสุขอย่างยิ่ง และเพื่อให้เข้าใจชัดเจนขึ้น นิพพานยังมีสองระยะครับ แบบยังมีเศษเหลือ สอุปาทิเสนนิพพาน คือเปรียบเหมือนถ่านที่ไฟดับแล้วแต่ยังมีความอุ่นอยู่ คือพระอรหันต์ที่จิตหลุดพ้นแล้ว กิเลสดับสนิทแล้ว แต่ร่างกายขันธ์ห้ายังมีชีวิตอยู่ ยังเจ็บป่วยได้ตามธรรมชาติ แต่ใจไม่ทุกข์แล้ว แบบไม่มีเศษเหลือ อนุปาทิเสนนิพพาน คือไฟที่มอดดับจนเย็นสนิท ไร้ควัน ไร้ความร้อน คือเมื่อพระอรหันต์สิ้นอายุไข ปรินิพพาน ร่างกายแตกดับ คราวนี้คือการดับรอบโดยสิ้นเชิง ไม่มีการกลับมาเกิด ไม่มีการปรุงแต่งใดๆอีก เป็นอิสรภาพที่สมบูรณ์แบบเหมือนอากาศที่ว่างเปล่า หลายท่านฟังมาถึงตรงนี้อาจจะเริ่มสงสัยว่า โห นิพพานฟังดูดีนะ แต่ฉันยังต้องทำงาน ยังต้องผ่อนบ้าน ยังมีกิเลสอยากกินชาบูอยู่เลย จะไปถึงจุดนั้นได้ยังไง ใจเย็นๆครับ พระพุทธองค์ไม่ได้บอกให้เราทิ้งโลกสมมุติแล้วหนีเข้าป่าทันทีนะครับ แต่พระองค์ทรงสอนทางสายเอกที่เรียกว่ามรรคมีองค์แปด หรือสรุปย่อๆ คือศีล สมาธิ ปัญญา ซึ่งเป็นกระบวนการเปลี่ยนสมมุติให้เป็นวิมุตติครับ กุญแจสำคัญคือคำว่า สติครับ สติคือตัวเชื่อมครับ เชื่อมให้เราอยู่กับโลกสมมุติได้อย่างไม่เป็นทุกข์ ลองจินตนาการว่าคุณเป็นนักดำน้ำโลกสมมุติ ชีวิตประจำวัน งาน เงิน ครอบครัว คือโลกใต้น้ำที่สวยงามแต่น่ากลัว ถ้าคุณดำน้ำเพลินจนลืมตัว คุณอาจจะสำลักน้ำตาย คือทุกข์ แต่สติ และความรู้เรื่องปรมัตถ์คือถังออกซิเจนครับ คุณยังดำน้ำได้ คุณยังทำงานหาเงินได้ ดูแลครอบครัวได้ คือทำตามสมมุติสัจจะ แต่คุณมีถังออกซิเจนติดตัวตลอดเวลา คือคุณรู้ตัวอยู่เสมอว่า นี่คือโลกใต้น้ำนะ ไม่ใช่บ้านที่แท้จริง เดี๋ยวเราก็ต้องขึ้นฝั่ง เมื่อไหร่ที่โดนเจ้านายด่า แทนที่จะสำลักน้ำ คือโกรธหรือเสียใจ คุณก็แค่สูดออกซิเจน คือสติ แล้วมองเห็นว่า อ๋อ เสียงกระทบหู ใจปรุงแต่ง จบ แบบนี้คุณจะอยู่ในโลกสมมุติได้อย่างเซียนเลยครับ คือตัวเปียกได้ แต่ใจไม่เปียกตาม การปฏิบัติเพื่อเข้าถึงความจริง ไม่ใช่การนั่งหลับตาปีอย่างเดียวนะครับ แต่คือการลืมตาตื่น นี่แหละ ตื่นมารู้ทันบทบาทสมมุติที่กำลังเล่นอยู่ รู้นะว่าเป็นพ่อ ก็ทำหน้าที่พ่อให้ดีที่สุดด้วยความเมตตา แต่ไม่ยึดติดว่าลูกต้องเป็นดั่งใจฉัน รู้นะว่าเป็นลูกน้อง ก็ทำงานให้เต็มที่ แต่ไม่ยึดติดว่าคำชมต้องเป็นของฉันตลอดไป นี่คือศิลปะขั้นสูงของการใช้ชีวิตครับ คือใช้สมมุติเป็นเครื่องมือในการฝึกจิต ไม่ใช่ให้สมมุติมาขี่คอเรา มีคำถามหนึ่งที่นักปฏิบัติธรรมมักจะถามกันครับ เราต้องรอจนตาย หรือรอจนเป็นพระอรหันต์เลยหรือเปล่า ถึงจะสัมผัสความหลุดพ้นได้ คำตอบคือไม่ต้องรอขนาดนั้นครับ เพราะในขณะที่เรากำลังเจริญวิปัสสนาอยู่นั้น มีสภาวะหนึ่งที่เรียกว่า ตทังคะนิพพาน หรือถ้าเรียกให้เต็มยศคือ ตทังคะวิราคะซ่อนอยู่ครับ ความหมายของมันลึกซึ้งกว่าแค่การทำใจให้สงบนะครับ ตทังคะ แปลว่า องค์นั้นๆ หรือส่วนนั้นๆ มันคือการหลุดพ้นชั่วคราวด้วยการใช้องค์ธรรมที่ตรงกันข้าม เข้าไปกระแทกความเห็นผิดให้กระเด็นออกไปครับ เรื่องนี้มักจะเกิดขึ้นกับผู้ที่ฝึกเจริญวิปัสสนามาจนถึงระดับหนึ่งครับ ระดับที่เห็นสภาวธรรมตามความเป็นจริง ลองจินตนาการตามนะครับ ปกติใจของเรามักจะมีความเห็นผิดหรือทิฏฐิครอบงำอยู่ เราเชื่อฝังหัวว่า ร่างกายนี้เป็นของฉัน ความรู้สึกนี้เป็นตัวฉัน และมันจะต้องเที่ยงแท้แน่นอน ความเห็นผิดนี้เปรียบเสมือนความมืดมิดในห้องใจครับ แต่ในขณะที่เราเจริญวิปัสสนา วินาทีที่สติและปัญญาของเราคมกริบ เรามองเข้าไปเห็นความจริงว่า เฮ้ย ร่างกายนี้มันเสื่อมสลายตลอดเวลานี่นา อนิจจัง หรือความโกรธนี้มันเกิดขึ้นแล้วดับไปเอง บังคับไม่ได้ อนัตตา วินาทีที่ปัญญาเห็นความไม่เที่ยงเกิดขึ้น ความยึดถือว่าเที่ยงก็คือกิเลสจะถูกถีบกระเด็นออกไปทันทีครับ เปรียบเหมือนเราเดินอยู่ในป่าที่มืดสนิทครับ เราหลงทาง หวาดกลัว เพราะมองไม่เห็นอะไรเลย โมหะ ความหลง ทันใดนั้น เปรี้ยง ฟ้าแลบเกิดขึ้น แสงสว่างวาบขึ้นมาเพียงแค่ ชั่วขณะจิตเดียว แต่วินาทีนั้น ความมืดหายไปจนหมดสิ้น เราเห็นทางเดินชัดเจน เราเห็นต้นไม้ชัดเจน แม้แสงจะดับลง และความมืดกลับมาอีกครั้ง แต่ความรู้นั้นเกิดขึ้นแล้ว เราเห็นความจริงแล้ว นี่แหละครับ คือรสชาติของตะทังคนิพพาน มันคือการประหารกิเลสด้วยปัญญาที่เห็นแจ้งในสภาวะธรรม ใช้ความเห็นถูกเข้าไปแทนที่ความเห็นผิด แบบตาต่อตา ฟันต่อฟัน ถึงแม้มันจะเกิดขึ้นแค่ ชั่ววูบ ชั่วขณะจิต แต่มันทรงพลังมากนะครับ เพราะมันคือตัวอย่างสินค้าของจริง มันทำให้ผู้ปฏิบัติมั่นใจว่า อ๋อ การหลุดพ้น มันเป็นอย่างนี้นี่เอง ความเบาที่ไม่มีตัวกูของกู มันเป็นแบบนี้ ดังนั้น การเห็นทุกข์ เห็นความไม่เที่ยง ในวิปัสสนา ไม่ใช่เรื่องน่าหดหู่นะครับ แต่มันคือการสะสม ช่วงเวลาแห่งฟ้าแลบ แลบบ่อยๆ เห็นบ่อยๆ จนวันหนึ่ง แสงสว่างนั้นจะกลายเป็นแสงอาทิตย์ที่ส่องสว่างถาวร ซึ่งนั่นคือเป้าหมายปลายทางของเราครับ
ก่อนที่เราจะไปสู่บทสรุป ผมมีเรื่องสำคัญที่ต้องทำความเข้าใจให้ตรงกันครับ หลายคนเข้าใจผิดว่า การรู้ทันสมมุติคือการพยายามหนีทุกข์ หรือปฏิเสธโลกสมมุติไปเลย แต่ความจริงแล้วพระพุทธเจ้าสอนให้เรารู้ทันสมมุติ เพื่อให้เห็นทุกข์ครับ จึงจะดับทุกข์ได้ทำไมต้องเห็นทุกข์ทำไมไม่มองแต่ความสุข เปรียบเหมือนเวลาเราป่วยครับ ถ้าเรามัวแต่หลอกตัวเองว่าฉันสบายดี ฉันไม่ป่วย เราจะรักษาหายไหมครับ ไม่หายแน่นอน ขั้นแรกของการรักษาคือต้องยอมรับความจริงก่อนว่า ร่างกายนี้ป่วย ต้องวินิจฉัยโรคให้เจอ ในทางธรรมก็เช่นกันครับ การจะพ้นทุกข์ได้ เราต้องกล้าหันมามองหน้าความทุกข์แบบตรงๆ นี่คือหัวใจของอริยสัจสี่ ความจริงอันประเสริฐสี่ประการครับ ทุกข์คือสิ่งที่เราต้องรู้ครับ ต้องกำหนดรู้ว่า สภาวะที่ทนยากนี้คืออะไร ความแก่ ความเจ็บ ความตาย ความพลัดพรากจากของรัก หรือความผิดหวัง นี่คือธรรมดาของโลกสมมุติที่แปรปรวน ไม่ใช่สิ่งที่เราต้องวิ่งหนี แต่เป็นสิ่งที่เราต้องเข้าใจสภาวะของมันว่า มันเกิดขึ้น ตั้งอยู่ และดับไป สมุทัย เมื่อเราจ้องมองทุกข์จนชัดเจน เราจะเห็นรากเหง้าของมันครับ ว่าทุกข์ไม่ได้ลอยมาจากฟ้า แต่มาจากตัณหา หรือความทะยานอยาก ความดิ้นรนของใจเรานี่แหละครับ ที่เป็นต้นเหตุ นิโรธ พอรู้เหตุแล้ว เราจึงจะจัดการที่ต้นเหตุได้ นั่นคือการดับตัณหา เมื่อเชื้อเพลิงหมด ไฟก็ดับลง นี่คือเป้าหมายครับ มรรค หนทางสู่ความดับทุกข์ อริยมรรคมีองค์แปด ดังนั้น การเห็นทุกข์จึงไม่ใช่การมองโลกในแง่ร้ายนะครับ แต่มันคือการมองโลกตามความเป็นจริง ถ้าเราไม่เห็นทุกข์ในโลกสมมุติ เราจะไม่มีวันเบื่อหน่าย ถ้าไม่เบื่อหน่าย เราจะไม่คลายความยึดติด และถ้าไม่คลายความยึดติด เราก็ไม่มีวันหลุดพ้น การเห็นทุกข์จึงเป็นก้าวแรกที่สำคัญที่สุด เป็นประตูด่านแรกที่จะพาเราออกจากวงกตแห่งความเจ็บปวด ไปสู่อิสรภาพที่แท้จริงครับ
เอาล่ะครับเพื่อนๆ เราเดินทางกันมาจนถึงช่วงสุดท้ายของการสำรวจความจริงในวันนี้แล้วนะครับ จากเรื่องราวทั้งหมด เราจะเห็นได้ว่า การเดินทางสู่ความพ้นทุกข์ หรือนิพพานนั้น ไม่ได้เริ่มต้นจากการหนีไปอยู่ป่า หรือการปฏิเสธความรับผิดชอบในชีวิต แต่เริ่มต้นง่ายๆ ที่นี่ เดี๋ยวนี้ ด้วยการกล้าที่จะเห็นความจริง ความจริงที่ว่า โลกสมมุติที่เราอยู่นี้เต็มไปด้วยความไม่แน่นอน และเป็นทุกข์ อย่ากลัวความทุกข์นะครับ ให้มองความทุกข์เป็นเหมือนครู ครูที่คอยเตือนเราว่า อย่าเพลินนะ อย่าหลงยึดนะ นี่ไม่ใช่ที่ของเรานะ เมื่อไหร่ที่ทุกข์ใจ ให้รู้ทันทีว่า นั่นคือสัญญาณเตือนภัยว่า เรากำลังยึดติดอะไรบางอย่างผิดที่ผิดทางอยู่ ให้ใช้ปัญญาถอยออกมามอง มือยังคงทำหน้าที่ตามสมมุติสัจจะ เป็นพ่อ เป็นแม่ เป็นคนทำงานที่ดี แต่ใจให้วางความอยาก วางตัณหา ตามหลักอริยสัจ แล้วใจของคุณจะสัมผัสได้ถึงความเบาสบายของวิมุตติที่ซ่อนอยู่ท่ามกลางความวุ่นวายนั่นเอง
ขอบคุณทุกท่านที่ร่วมเดินทางสำรวจจิตใจ และกล้าที่จะเรียนรู้ความจริงมาด้วยกันในวันนี้นะครับ ผมเชื่อว่า พลังแห่งการเห็นทุกข์ในวันนี้ จะเป็นแสงสว่างนำทางให้ทุกท่าน พ้นจากความทุกข์ได้ในวันหน้า นี่คือรายการเล่าธรรมนำทางพอดแคสต์ ถ้าคุณรู้สึกว่าเรื่องราววันนี้มีประโยชน์ ฝากกดติดตาม และแชร์ส่งต่อธรรมะนี้ไปให้คนที่คุณรักด้วยนะครับ เพราะการให้ธรรมะ ชนะการให้ทั้งปวง สำหรับวันนี้ ผมขอลาไปก่อน ขอให้ทุกท่านมีความสุขกับการตื่นรู้ และพบกับใจที่เบาสบายครับ สวัสดีครับ